เป็นไรนะ เอาแล้วทำไง
วันนี้ก็ให้ช่างเล้งมาเปลี่ยนวาล์วลมให้นะครับรถเจ้าโป้งวาล์วลมรั่วนะครับช่างเล้งก็ซื้ออันใหม่นะครับ
แล้วทำไง ฮะ
มาเปลี่ยนให้นะครับ เวลาเราเบรกแล้วมันมีเสียงลมออกตลอดเวลานะครับทำให้ระบบถังลมมันไม่พอใน
ไม่แล้วเราจะทำยังไง ไปหาที่ไหนเนี่ย อ๋ออันอัน
ขณะเวลาที่เราใช้งานนะครับกับประมาณลมรั่วนั่นแหละนะครับ เราก็ต้องมาเช็คกันนะครับรถเราเก่าแล้วยังไงก็อย่าให้เรื่องลมมันมีปัญหาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเบรกไม่อยู่นะครับ
บันเทิงแล้ว
คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับลานใหม่นะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูลานใหม่เพราะว่าเราอยู่กับเฮียมาก็หลายปีแล้วนะครับ แล้ววันนี้เฮียรถก็เพิ่มเยอะจริงๆนะครับยี่สิบกว่าคันนะตอนนี้นะ
เนี่ย
รถสุภาษรก็จอดปะปนอยู่กับเขาณตอนนี้อยู่สามคันนะครับ ส่วนรถที่ผมเช่าขับก็ไม่ได้จอดที่นี่นะครับ ก็จอดที่ลานเช่าขับ แล้วเวลา วันอาทิตย์แบบนี้หรือวันหยุดนะครับ มันก็จะค่อนข้างแน่นนะครับ เราก็เลย คิดดีแล้วนะครับ ว่าเอ๊ะเราย้ายไปสถานที่ที่เหมาะสมดีกว่านะครับ ก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ใกล้ๆแค่นี้นะครับที่เราเลือกตัดสินใจที่จะไปตรงนี้ก็คือหนึ่งก็คือไม่ไกลยังอยู่ในละแวกเดิมสองก็คือพี่ชายของเราเนี่ยเป็นลูกน้องเก่าของเจ้าของที่ตรงนี้อยู่ มันก็อาจจะทำให้เราสะดวกและง่ายขึ้นเดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย
มาอยู่ตรงนี้ไอ้ภูวน เอารถจนได้
มาไรเนี่ยสี่สิบเมตรสี่สิบคูณสี่สิบ
สามสิบเมตร
เออ สามสิบเมตรก็สามงานน่ะ ไร่หนึ่งมันมีสี่งาน ถ้าไร่หนึ่งมันจะมานี่อีก ประมาณเกือบ ประมาณกล้วยเนี่ยแหละ โอ้ยมันจะเยอะไปไหมไม่ไม่น่าจะติด
อันนี้เวียทั้งหมดสอง อันนี้เวียทั้งหมดสองไร่ไหมนะ
มันก็อยู่ประมาณนี้ละมั้ง
แต่ ตอนแรกก็คือ
ไร่หนึ่ง
ตอนแรกคุยกันว่าไร่ละหมื่นแต่นี้พอเราต่อแปดพันแกก็เลยให้แค่ตรงนี้ประมาณสามสิบเมตรถ้าสี่สิบเมตรหนึ่งไร่เหรอ
เออ อ่าสี่สิบเมตรหนึ่งไร่อ่ะสี่สิบเมตรนี่หมดแล้วได้แล้ว
อืม
ทำดัลทำดัลเนี่ย
ก็ ก็แกก็ฉลาดไงเราต่อเราต่อแปดพันแกก็โอเคแปดพันแต่แกลด <laughs> ปริมาณ
จะลดพื้นที่แต่เองพอเฮ้ยไปไหน
อ่า แค่นี้ก็พอแล้ว
แต่ว่าเรื่องไอ้เริ่มเชอข้างๆนู้นอ่ะเดิมคมๆนู้นอ่ะตรงอ่ะโซนตรง อ่ะอ่ะริมนู้นเองน่าจะปล่อยเลยอ่ะใช่ไหมริมริมริมรั้วฝั่งนู้น
อ่า ก็ถอยเอาไว้ถอย หางเข้าไป
แต่ว่าไอ้ช่วงนี้เราบะอาจจะบะยายจริงประมาณเดิมเนี่ยเตะเดิมนี่ตู้วานน้อยดิเตะ ที่ไปเดิมนะ
ท่านจะวางตู้
มันต้องเว้นออกมาอยู่
ฮะ
ได้มั้งไม่ได้ติดขนาดนั้นหรอก
ตั้งตู้ ตู้
โอ้
ตู้ไหน
โห เกิดคล่องบ่
เต้เบีย มันไอ้นั่นเฉยๆดินมันไปชนนี่แหละแต่ว่ามัน
มันไม่แน่น
ก็มุมเนี้ยรถกระบะ
เอ อยาก
เนี่ยตรงนี้รถกระบะ
ก็ต้นไม้ถ้ามันอยู่ก็คือตู้ก็ตู้ก็
ไอ้ไอ้โซนเนี้ย
ตู้กันแนว
จะไว้จอดรถกระบะไปเสียบไปอย่างนี้นะ
อ่า
ได้
เออ
ใช่
ตู้มันก็จะเริ่มจากต้นต้นเนี้ยนะ
อืม
ไอ้ต้นเนี้ย
ตู้แรกก็เริ่มจากตรงนี้แหละ
ข้างข้างหลังนี่ก็ไว้เท่านี้แหละ
ก็เอาแค่ต้นยูคาเลยถ้าไม่อยากตัดมันอ่ะก็
แนวแนวต้น งั้นไอ้ต้นนี้ก็อาจจะทับไปหรือยังไง
เออ
ก็เอาแนว
หรือจะปล่อยไว้ได้ไหมล่ะ มันจะติดชายคาเรา
ติด ต้นเนี้ยไม่ติดแต่ต้นเนี้ยติด
อ่าแล้วก็ตู้ตู้ตู้มันหกเมตรใช่ไหมหกเมตรก็จะมาถึงประมาณนี้
ของต้องย้ายแหละ อืม นี่ก็จะเป็นการวางแผนนะ
ไหนหกเมตรตู้สั้น
ไอ้
ตู้
ตู้ตู้เองอ่ะไอ้สามเมตร
สามเมตร
ไอ้สามเมตรใช่ไหม
หกเมตรก็ถูกแล้วไงสามเมตรอะไรล่ะ
เอาหกเมตรอะไรหกเมตรอะไรมาถึงนี้
เออ
อุ้ยทำไมมันยุบขนาดนี้
ประมาณนี้ หกเมตร
ฮะ
ดินดินเน้นเน้นยุบยุบ
อุ้ยทำไมยุบยุบขนาดนี้
ไม่เขาตัด ตัดไอ้นี้ไอ้นี่แนวลุงให้ไมโครขุด ขุดให้ให้รากมันลงได้แนวปลูกภูเขา
อืม
เดี๋ยวเราเอานี่มันลง
ทำไมมันยุบจังเลย
ผมเสียบมันจะยุ่งอยู่ ช่วงแนวแนวที่ปลูกแนวแนวต้นยูคาพอดี เพราะว่าให้ไมโครคุยคุยแล้วก็
ก็ตู้ตู้อยู่ตรงโน้นหนึ่งตู้
กบคืนไง
แล้วก็ห้องน้ำเลยก็ได้มั้ง
นะตู้
ตู้ปุ๊บก็ห้องน้ำเลย
ตู้มาถึงประมาณนี้
เว้นนิดนึงอ่า
อืม แล้วก็ ห้องน้ำเลย
ก็ อ่าเว้นนิดนึงเว้นนิดนึงแล้วก็ห้องน้ำเลย
ห้องน้ำก็อยู่แนวแค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วห้องน้ำใช่ไหม
ห้องน้ำก็เหมือนว่าถอยขึ้นมาหน่อย แถวนี้
ไอ้วงซ่วมมันก็ต้องวางชิดนู่นน่ะนะ
อ่า เว้นเว้นเพื่อได้ต่อห้องต่ออะไรการอีกทีไงแต่ก็ไม่แน่หรอกแต่ก็เว้นไว้เฉย
ถ้าเว้นก็เดี๋ยวนะ ตู้อันหนึ่งมาถึงนี่
ๆอ่า
ถ้าเว้นให้ยูกิ
เว้นนิดนึงเว้น
ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
อ่าแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำแล้วก็อาจจะเป็นคอยภูแล้วก็ ค่อยต่อไปโน้นเอาภูต่อเลยเพราะว่า ไอ้มันยังโล่งอยู่
ห้องน้ำครบไอ้ปู
จะได้ไม่ต้องเดินสายไฟเยอะ
ตอนน้องตาม หมดไอ้บ้านบ้านเต็มที่กับพี่ห้องเด็ด
ก็เต็มที่ก็ลงตู้ยาวอีกตู้หนึ่ง
ตู้ยาว
ถ้าเป็นไปได้ก็ลงตู้ยาวอีกตู้หนึ่งแต่
ตู้ยาวพอไหม พอห้องตู้ห้องน้ำให้เรา
มันค่อยขยับได้ห้อยภูมันขยับได้
ห้องน้ำนี่ประมาณถึงนี่แหละ
อ่า
ประมาณตั้ง
ถ้าตู้ยาวอีกตู้หนึ่งตู้ยาวตู้หนึ่งก็คือติดติดกับรถแพงเลย
ก็ห้องอาปูก็จะดาวเดิมหนูเหรอเนี่ยนะ
เออ
เนี่ยประมาณต้น
ได้ทำไมจะไม่ได้เนี่ยตู้ยาวตู้หนึ่ง
แล้วก็มันก็จะเหลืออยู่ สามหกเก้า
ลุงจะทำอะไรไหมเนี่ยวัดอะไร
สิบสองมันแต่เองอายุอย่าตามเม็ดเวะ
เฮ้ยเท่ไปติด อืมไม่ไม่แน่หมวกมารถจ้ะ ไปเลยก็ได้กลับกับลุง
ปากกาด้วยเสื้อ
อ้าว มีหมวกไหมในรถอ่ะเย็น
น่าจะมี
ฮะ
โอ้
เดี๋ยววัดนี่กับลุงก่อน ไปแล้วเดี๋ยวทิ้งชุดเรียน มาอยู่ทิ้งชุดเรียน
อยู่สุรินทร์ให้
อืมตัวเรียน
ของเวียดก็ได้ติดห้องอยู่ที่ไหน
อ่าแค่เผื่อไว้เฉย
ห้องอยู่ที่เอง
หน้าปักตราไหม
ห้องอยู่ที่ยังไง ฮะห้องอยู่ที่อยู่ทมเหรอ
แค่เว้นห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะถ้าจะมันมันก็จะต่อมาจากตู้นั่นนี่
สามคูณสี่ แล้วก็งั้นก็เอา เอาสี่สี่เมตร
อ่า ยาวไปมั้งมันจะเปลืองเอ เหมือนมาต่อจากตู้เลยชายคาเดียวกันกับตู้มาเลย
สามเมตร
สามเมตรก็พอละมั้ง
สามเมตรสามเมตรเป็นรูปปีนี้เหรอนั่นรูปเอก
เต๊ น่าจะต้องทำแยกแล้วเขาจะให้แยก แต่การอาจจะไปนอนข้างบนทำออฟฟิศข้างบนก็ค่อยให้มันไปนอนข้างบน
นี่สามเมตรไปไหนเอง
เออโหเยอะใหญ่จน
ฮะ
ใหญ่
นี่นี่ใหญ่
เอออันนี้คือห้องห้องเวียมันต้องเลยมานี่ประตูมันเข้าหน้าบ้านอยู่แล้วไง สามเมตรก็พอแล้ว สามเมตรสามเมตรก็ใหญ่แล้วเนี่ย ไอ้เธอไปทุ่มลม
สามเมตรเหรอ สามเมตรก็เออห้องน้ำ ห้องน้ำก็ประมาณว่าห้องน้ำก็ ห้องน้ำก็ถ้าสามห้องนะห้องห้องละเมตรห้าไปตีไปสองเมตรอ่ะ สองเมตรสามห้องหกเมตรพอไหม
สองห้องก็พอ
สองห้อง
เออ
สองห้องก็ตีไปสี่เมตรไหมพอไหม
อืม
เอาสี่เมตรอ่ะ
ห้องละสองเมตรเลย
เออกับ
สองเมตรแค่ไหนสองเมตร
สองเมตรกันนิดเดียว
ไหนวะ หนึ่งเมตรอู้สองเมตรเดียวท่าอู้โทษพูดเลยสองเมตรตั้งใหญ่
นี่นะ นี่ห้องน้ำไปเอง สอง
ยังใหญ่นะเนี่ย ยังใหญ่นะเนี่ยเท่าของเฮียเลย
ปันตีห้องเดียวเองแล้วเว้นแล้ว ของไงเราประมาณ
เออเนี่ยแค่นี้แหละสองห้องเนี่ยแค่นี้แหละ
อ่ะ
สี่เมตร
นี่ห้องน้ำ
อืม
ปึ๊บ ห้องน้ำขาปูเรามาว่าสี่
อ่าขับผู้ไอ้เนี่ยเธอจำมัน
ขาปูสี่เมตร ขาปูน่ะสี่เมตร ขาปูก็ประมาณนี้ประมาณนี้ปูอ่ะ
นี่ก็คือตู้ถ้ามีตู้ถ้ามีโอกาสได้ตู้ยาวก็เนี่ยวางนี่เลยตู้ยาว ก็ดูก่อนว่า จะมีงบซื้อไหมตู้ยาว มีเขาขายถ้าจังหวะมันถูกอ่ะก็จะซื้อมาตู้ยาวมากั้นได้สามห้อง
ตู้ไอ้ไทยจำหน่อยตู้มันก็มาเจอปูนแต่ก็
มันสิบสองเมตร
โอ้สิบสองเมตรไม่ถึงหรอก
ตู้ เออมันจะยาวได้ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เว้นไงไอ้ไม่ได้เว้นนั่นน่ะ
เออมันก็ต้องเว้นระยะช่วงไอ้ข้างห้องอ่ะใช่ไหม
อืม
ถ้า
นี่นี่
สิบอันนี้สิบห้า
ก็แบ่งข้างละหน่อย
ถ้าเป็นข้างละน้อยก็อยู่ประมาณเอ่อตีไป
ก็นี่
สิบสามเมตรไหมล่ะสิบสามเมตรนี่
ก็ก็เป็นสิบสองเมตร ไม่พูดถึงตู้มันแค่นี้เลยก็ขยับ
ระยะเดียวต้องเว้นระยะข้างข้างห้องอ่ะ
อ่า
ก็จะประมาณนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับไปรับชมอนาคตที่จะเป็นลานใหม่ของเราแค่เพียงคร่าวๆไปก่อนนะครับหลังจากพรุ่งนี้เราก็จะมีการไปเซ็นเอกสารแล้วก็ถัดไปวันถัดไปขอเอกสารไปขอน้ำไฟนะถัดไปก็จะมีทางผู้ใหญ่เจ้าของที่นะครับเขาจะสมน้ำหน้าคุณเอ้ยสัมมนาคุณด้วยการไป ถมหินคลุกนะครับเพราะว่าไม่อยากให้รถใหญ่แบบว่าเหยียบกระดินมันอาจจะแบบ
Wow.
แน่นติดล้อใช่ไหมก็อ่าไม่แน่นเนาะเราก็จะเอาไม่แน่นมันจะติดล้อเออมันจะจมอะไรประมาณนี้ก็จะเอาหินคลุกไปลงให้แล้วเราก็จะมีโครงการเอาไมคโครมาขุดฝังท่อส้วมเดินพี่ชายก็จะไปเดินขอเอกสารเดินน้ำเดินไฟจนพร้อมนะครับแล้วเราค่อยย้ายมาอยู่นะครับตัวนี้ก็จะ เช่าเดือนละ แปดพัน บาทนะครับแล้วมัดจำสามเดือนยังไงก็ฝากติดตามชมคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยขอบคุณครับ